โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะไปแกล้งแม่นะครับ ผมอะต้องให้ตังค์แม่ใช้เดือนละหมื่นเว้ย แต่รอบเนี้ยผมจะไม่ให้แม่ เดือนเนี้ยผมจะแกล้งบอกแม่ว่าผมจะไม่ให้แม่นะครับ เพราะว่าผมใช้เงินเยอะเป็นล้านเลยเดือนเนี้ยมาดูกันว่าแกจะเสียใจขนาดไหนว่าที่ผมให้ตังค์แกใช้ทุกเดือนแกจะว่าไงมาดูปฏิกิริยากัน อย่าให้แกเห็นกล้องอย่าให้แกเห็นกล้อง
อันนี้อ่ะอ่ะเอาไปอ่ะเร็ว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 อันนี้อ่ะอันนี้
แม่
ไหน
เดือนนี้ฉันใช้ตังค์อย่างหลายเลย
เออ
คือจะไม่เหลือไม่ได้ให้แม่เลยเดือนนี้น่ะ
อืมให้ไม่ให้
ใช้ตังค์หมดเป็นล้านเลย
ให้ไม่ให้แม่ไม่ค่อยเอาลูกรู้แม่ก็เห็นมึงใช้เงินหมดหลายเนี่ยมึงใช้เงินหมดเป็นล้าน
อืมเดือนนี้ใช้เงินเยอะ
อืมให้ก็ได้ไม่ให้ไม่ให้แม่ไม่ว่าอะไรดอกก็ลูกมึงก็ให้แม่มามากแล้ว
จ้ะอืมนั่นแหละ
นั่นดิ อืม
กลัวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะ
ใช้เงินหมดไม่ใช่น้อยๆเดือนนี้เนี่ย
น้อยใจไงว่าเออทำไมลูกไม่ได้ให้ตังค์อะไร
โอ้แม่ไม่เคยน้อยใจดอก
โอ้ระดับนายจูนเนอร์แล้วไม่ให้ได้ยังไงพูดเล่นโธ่ ฉันหยอกแกไปงั้นแหละ แหมดับนายจูนเนอร์แล้วยังไงก็ต้องให้นะครับผม
อืม มึงใช้เงินหมดหลายจริงๆนายนายจูเนอร์ใช้เงินหมดเป็นล้าน
ยังไงก็ต้องให้นะครับผมบอกเลยว่าเราเป็นลูกลูกลูกกตัญญูนะครับลูกกตัญญู ทำอะไรก็ขึ้นนะผมจะบอกเลยทำงงทำงานยังไงก็มีแต่รวยกับรวยครับโอเคครับสาธุนี่ครับแม่ให้แม่เดือนละหมื่นเหมือนเดิมครับผม
เออเอาขอให้เจริญเจริญเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเงินทองไหลมาพูนมาเลยลูกเด้
ครับครับครับสาธุขอบคุณครับผมโอเค
อลูกเด้อ